ไอ้ที่กูวะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้วันนี้เรา
มาเที่ยว
มาเที่ยวฝนตกนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงวันนี้มาเจอเซียนใหญ่เนาะวันนี้เนาะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวลงไปดูพร้อมกันครับว่าจะเป็นใครนะครับ ซื้อของมาฝากด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ ผมเอานะครับพ่อพลั่วสวัสดีครับผม
ไป
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เป็นไงสบายดี
สบายดีสบายดี
เอ้ยวันนี้พาเซียนใหญ่มาหาเลยนี่วันนี้
ใครล่ะ
ใครล่ะใครล่ะนี่ฮะ
บัตร เส้นบัตรอ่ะ
เอาวันนี้โอ้ฝนตก
ผม
ครับผมก็ เซียนใหญ่ก็เป็นธรรมดาครับมาถึงแล้วก็เลาะหาดูนก
เดี๋ยวหาเจ้าก่อน
ครับโอ้เป็นไงเอาจับมือกันหน่อยว่าจับมือกันหน่อยครับ
ระวัง
กินที่กระดาษ ครับผมก็วันนี้ก็ ฝนตกพี่น้องไปไหนไม่ได้นะครับพ่อบัตร เป็นครั้งแรกที่ทำให้พ่อบัตรนั้นจะหยุดต่อนกได้ไหมนี่ฝนตกนี่
โอ้ยไปเหมือนเดิม
นะ ไปไม่เดิม <laughs> ตอนนี้ใจอยู่กับนกแล้วใช่ไหมตอนนี้
อยู่นกละ
มาเยี่ยมเยียนกันก่อนนะครับนี่
เดี๋ยวกลับไปได้
เอาเนี่ยแหละพ่อแจมอยู่ไหนพ่อแจมได้โทรไหม
โอ้ยมันยากจำ
โอ้
ยากเลยเขา
ครับพ่อแจมยุ่งเนาะงานเยอะช่วงนี้หน้างาน
ทั้งหลาย งานมันเยอะงานเขารถไถเขาบ่ว่างเลยเขา
ครับ ครับผม
เรื่องคนมันเขา
ได้ออกบ้างไหมพ่อช่วงนี้
พอได้ออกแล้วเขาก็ให้การว่าเนี่ยโยนลงยุ่ง
ครับ
พันก็ควบได้ละ ไม่ใช่ว่าสั่นนะม่วนโอ้ยเดี๋ยวมาจัดการว่าสั่นเนาะ
ครับผมนี่แหละครับก็มีของเล็กน้อยครับมากินข้าวร่วมกัน
มานี่
พ่อพวกนี่
มางาน
กินดิบไม่ค่อยได้เนาะ <laughs> กินดิบไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า
มันกินลิฟต์นะ
กินแต่สุกใช่ไหม ไหนล่ะมีอะไรวันนี้เดี๋ยวพ่อบัตรเอาอะไรมาฝาก
นี่เด้
โอ้
โอ้สี่สิบต้น
รวงข้าวสีทองอีกแล้วครับ
โอ้ยมาหาว่าเดี๋ยวมาสู่ไอ้พวก้เรา
โอ ยังไงไม่เห็นกันนานเนาะคิดถึงก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
โอ้ยถึงเราพุ่มเล่นคนเล่นด้วยกันเนาะ มันบางนกคือกันเนี่ย
พ่อบัตรก็บ่นคิดถึงอยู่นะครับก็เลยมาวันนี้ได้โอกาสพอดีฝนตกถ้าฝนไม่ตกคงไม่ได้มานะครับเดี๋ยว
เสียงมาตัวได้ลูกเขา
<laughs> ไปต่อในนกอย่างเดียว ไม่สนใจอะไรเลย
ยิน เห็นลูกชายแล้วมาส่งลงไปใส่บัวว่าท่านสุพรรณไปใส่บัว ตรงนี้คลิป
ครับ
มันเลยบอกลูกชายระบาดอย่างละ
ครับโอเคนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตทำกับข้าวก่อนเนาะพ่อพวกเนาะครับผมครับผมกำลังซอยครับไหนพ่อบัตรโชว์ให้หน่อยพ่อบัตรโชว์ดิบให้หน่อย ไหนดูดิโชว์ให้พี่น้อง FC ดูหน่อยว่าเป็นไงครับทางภาคกลาง
เอาละครับ
จะสู้พ่อพั่วได้หรือเปล่า ลองดู นะ
ชิมนะครับชิมครับอร่อย
เอา โอ้โห ยนะครับไหนล่ะพ่อพัว
เออ
อันนี้เหลือไปให้ครับตับหวาน
เดี๋ยวตับมา
เอาเหลือตับกินเป็นไหมล่ะ <laughs> โอ้ โหกินเลย โอ้ ไม่จิ้มน้ำจิ้มเลย
มาจิ้ม
เอ้ยเสียเวลาใช่ไหมเสียรสชาติ
เดี๋ยว รสชาติฮะ
โอ้โหครับพี่น้อง ครั้งที่แล้วกินหมูดิบๆ <laughs> พ่อวัดเป็นไงกินหมูดิบๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> ยอมเลยใช่ไหม
ยอมแล้วยอมแล้ว
<laughs> ครับเอา กำลังทำกับข้าวแล้วพี่น้องวันนี้ก็ถือว่า หลังจากต่อนกมันก็นั่นเนาะ
ใช่
มาดูอาหารการกินบ้างทีนี้
นะก็
นะครับ วันนี้ยังไงจะต่อได้หรือวันนี้ฝนลงอย่างนี้
จอบ้านเราไม่ตก
ว่าเราไม่ตก <laughs> ไม่รู้ว่าตกหรือไม่ตกนะครับ
ไม่กว่าว่าตกเลย ว่า
โอ้เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตทำกับข้าวก่อนนะครับ
ขา แขนขา
คารวะจานใหญ่หนึ่งจอกนะครับเอ้า
น้อย
ใส่อะไรพ่อวัดนี่ใส่น้ำ
มันเยอะมันน้อยมันน้อยไป
เดี๋ยว ไหนว่าสารคามน้ำไม่ต้อง
ไม่อาบ ไปไม่ได้
<laughs> เอาอู้เผาหัวนิดหนึ่งนะครับผม ดูเอา
ต้องเขา
เดี๋ยวคารวะอาจารย์ใหญ่อีกหนึ่งจอกนะครับผม
มา
เราเป็น ศิษย์ผู้น้อยนะครับเราก็ต้องคารวะอาจารย์ใหญ่หนึ่งจอกนะครับผมอ้าวโอ้อ้าว ครับผม
โอ้
โอ้เป็นไงลื่นไหมพ่อพวก
ลื่น
ลื่นเนาะครับผมตอนนี้ กับข้าวก็ ทำโดยพ่อบัตรนะครับก็จะปรุง
เอาเนื้อปรุง
กินกันแล้วครับพี่น้องถือว่าเป็น
อันนี้
ข้าวเที่ยงนะครับ
พริกผง
หมดแล้วผมใส่แล้ว
โอ้ย
ผมใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาไหมบ้ากันเอาอีกบ้ากันเอาแรงเราเข้าเดี๋ยวตัวคุณ
นะครับ ขมแล้วเยอะแล้วนะครับ
เอาไปพอละ
นี่แหละครับกับข้าวมีแค่อย่างสองอย่างก็แค่นี้นะครับผมอย่างเดียว
<coughs> นี่พริก นี่ข้าวคั่ว
ไม่ <laughs> ใช่อย่างสองอย่างอย่างเดียวนี่นะครับผม
เอาละว่าแซ่บไปโรงพยาบาลไปคลินิกเด้อ
นี่ ผงชูรส
ขออนุญาตนะครับผมทานข้าวก่อนนะครับพี่น้อง
ดีแล้วมัน เป็นนกแก้ว
ครับก็เป็นผักที่
เป็นนกแก้ว
พ่อบัตรชื่นชอบนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับผม <laughs> หมอไป <laughs> เอา
เครื่องสีสดนะพี่
เราพ่อพัวมาฝากให้อย่างดีเลยวันนี้
แบบไหนโอ้ยบ่
เอาไหมนี่พ่อพัว
มักเผ็ดบ่มักเผ็ดเขาบ่มักเผ็ด
<laughs> แต่ถ้าเป็นดิบนี่สู้ตาย
เป็นดิบ นะ
ก็
บ่
ขอบคุณนะครับพ่อพัวที่เอา
อยู่นี่ก็หายละ
ของที่พ่ อบัตรชอบนะครับมาให้แล้วคงว่าหวังว่าคงกินได้หมดนะ
ได้
มันบ่มักเผ็ดนี่
<laughs>
มันไว้
เป็นไงพ่อบัตร
บัก70กว่าแล้วมันเอียงมันบางมันแล้วเดี๋ยวนี้
ขาดอะไร ขาดอะไรขาดอะไร
ขาดหยัง
ฮะ
คิดว่าเบิ่ง
เอาไหนเส้นใหญ่ ชิมดูตัดสินหน่อยพ่อพัวโอ้ เป็นไง
สุดยอด
โอเคหรือยังขาดอะไร
สุดยอด
ขมไหม
เฮ็ดหยัง
ผ่านอยู่
ผ่านอยู่
ระดับเตือนเฮ็ดกับเขาไหม
<laughs> ผ่านอยู่นี่ว่าผ่านไปเลยหรือว่ายังไง
ขาดขมน้อยหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวอ่อนโอ้ย
เอา โอเคครับ
เรื่องอันเฮ็ดแนวกินอย่าให้เฮ็ดกันเฮ็ดแล้วมันทนไส้
โอ้นะครับเซียนใหญ่เรา ดูครับผม
ออกจากป่าจะไม่ได้เข้าบ้านกินให้อร่อยก่อน
สดเอาเลยพี่น้อง
ไปกินป่าก็ไม่
เอาอู้พ่อพวกก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับผม
สะดวก
โอ้ยอย่ามาเกลื่อนเนาะมันเลือดมันหน่อยตัวละ
<laughs> เอาดูพ่อพวกก่อนอุ้ย
ออกป่ามีแต่กินของป่าวันนี้กินเสือก่อน
นะครับ พ่อบัตรก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ
ดูเลย
อร่อยดี นี่แหละของฝากที่พ่อพวกเอาให้กินหรือยัง ฮะ <laughs> ยังไง
นี่เลย
บ่กล้าดอกเผ็ดครับเอาที่มือเนี่ย
มันเผ็ดนะครับโอ้ผมก็ กินไปครึ่งลูกก็เผ็ดแล้วครับตอนนี้
ลงคลิปว่าครับ
กินข้าวกินด้วยกันนะครับ
เอาพ่อบัตรชวนหน่อยชวน FC หน่อย
กินข้าวกันนะคุณป้าพัว
อร่อยครับอยู่กับพ่อพวกเอาพ่อพวกก็ชวนหน่อยว่า
อร่อยอร่อย
ตอนนั้น จิตดาก็ออกมา สร้างบัตรก็ออกมา ไปกิน อยู่บ้านนี้มันไปพวกแล้วเดี๋ยวนี้
เชิญเนาะเชิญเนาะเรียนเชิญเนาะ
เชิญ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 มา
เพื่อนมาว่ากินน้ำกัน
กินทุกคนเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาสุคนสุคน
ป้องไปก็ได้ คนรู้จักกันก็มาเด้อมากินของกันเนี่ย
เฮ้ย เห็นว่าสุคนเราซุ่มคนเล่นนกเขาน้ำกันเนี่ย
คนภาคกลางกินได้ก็มานะครับเนี่ยอร่อยนะอร่อยนะ
ครับเอาโชว์อีก
พ่อบัตรกินได้ดู
เอา
เคยกินถ้ามาภาคอีสานต้องกินนี้นะ
โชว์ ต้องกินอย่างนี้ถึงจะมาถึงอีสานเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องกินอย่างนี้ให้ได้
จะกินอย่างนี้
ครับ
กับไก่ย่างก็มี ถ้าใครมาเที่ยว
อุ้ยไก่ย่างเราไม่พูดถึงหรอกตอนนี้
อ้าวมาเขาสวนกวาง มาเยี่ยมพ่อบัตรมีให้กิน
<laughs> โอเค
เดี๋ยว พกตังมาเยอะหน่อย
<laughs> เอาอู้
นี่
สุดยอดครับพ่อพวกเอาเลือดมาใส่อีกนะครับพี่น้อง เพราะว่าแกว่ามันข้นเกินไปนะครับมันไม่มีน้ำ
มันคนมันไม่มีน้ำ
ครับก็เลยเอาน้ำอู้ครับพี่น้อง นี่แหละซดน้ำหน่อย
น้ำลงอีกก่อน
น้ำไม่ใช่น้ำเลยนะครับนี่น้ำเลือดนี่ ครับเลยเอาโอ้โห <laughs> ผมคอแข็งครับพี่น้อง นะ เป็นไงพ่อพวกนี้อันนี้
โอ้อร่อยอร่อย
ถูกธาตุแล้วเนาะถูกธาตุแล้ว
ถูกทอดถูกทอด <coughs>
อยู่ กินมาอย่างนี้ตลอดเลยไหมพวก ตั้งแต่เด็กเลยไหมพ่อพวก
งาน
แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย สุรานิดนึง ครับดูครับโอ้เอา เผื่อพี่น้องก็หิวด้วยนะครับ เอาอู้เอาอู้
ไม่สักได้หรอ
เอา ก็กินข้าวอิ่มนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พ่อบัตรก็
ไม่สัก เอาคนนี้มาชม
งามงามดีอยู่
มาดูพระเนียดว่าอย่างนั้นนะครับ
โอ้เราออกแบบดีอยู่ได้หรอ
แต่ว่าเฮ็ดบ่นั่นปานใด
เป็นไงพ่อบัตรเป็นไงหนักหรือเบา
มันหนักเกินไปโอ
โอ้ธรรมดาละมัน้เราเอาเหล็กไงวะ
ฮะ มันหนักเหรอ เอาเซียนใหญ่เราคุยกันหน่อย
เราเอาเหล็กไงจังไงวะมันเลยหนังน้ำเหล็กความหมายเนี่ยอยากซุ่มเนี่ย
โอ้มันร่วมให้เพิ่นนั่นล่ะ
ความหมายเนี่ย ฮะ
ร่วมให้เพิ่น
ร่วมมันเหรอแต่ว่า คัน
งามอยู่แต่ว่า
เพราะว่าอย่าเอามันกลมใหญ่เด้อเอามันบีบไว้ มันก็บีบกระทัดรัดไว้ นะอันนี้
เป็นไม้เลยพวกเป็นไม้
ถ้าเราไม่สักสั่งเราออกไม่สักเนี่ย
โอ้ไม้สัก
ไม่สัก เนี่ย
<laughs>
เอาขอคางเด้อเอาขอคางเด้อแบบนี้เด้อวาง
โอ้ช่างใหญ่ดูหน่อยช่างใหญ่ นายช่างใหญ่ เป็นไง
ของพันเนี่ยนะมึงพันเนี่ยบ่งของนานมาเนี่ยเราเห็นมาให้นี่ละก็เลยเราลงไปกัน ลงไปสาไปกันเลย พันเนี่ย
ให้ผมลองจับด้วยพ่อบัตรหนักไหม
นั่นเหรอ
โอ้หนักหนักพี่น้อง
มันเป็นโล
โล
กว่าต้น
โอ้โลสองขีด
อ่า
ตั้งแล้ว
เอาทำอะไร ชิมเลย โอ้มีการกัดไม้แล้วก็ดมดู
พันเนี่ย
สรุปแล้วเหม็นขี้ฟัน
เดียว
<laughs>
พันเนี่ยเดียวกันนี่ละ
โอ้พะเนี่ย
พันเนี่ยเดียว
ชานเดียวพะเนี่ยตบแบบรุ่นเก่าโบราณ
เออที่มัน
นี่พันเนี่ย สุนี่พันเนี่ยอาศัยว่า
ทาง
เอาค้อนสูงไว้เด้อครับเสียเงาไว้กับมันค้อนเดียวนั่นว่า มันสูงไว้
อืม
งามหมดแต่ว่า
อ๋อเน้นคอนให้มันสูงไว้
ไปวันนี้พี่เขาแซมนี่
อ่า
มันก็
มันเห็นค้อนเขาแซมพี่น้องไปไหมอยู่พี่เนาะ
โอ้แต่อยู่
อืม
ซ้ำนี้
อืม
ขึ้นมาอยู่ซ้ำนี้ก็ขาอยู่นี่ขาเปิด
อืม
มันอยากจะนกเขาบอกว่า อยู่กับเส้นนี้หรอก
นี่ละเรา พอศึกษาไปแล้ว
เฮ็ด
เอาพันธุ์ไม้สอง
บ่มา
เอ
อันอยู่เลย
ใส่ไข่
อครับก็
มันนั่นเถียงสิอยู่แต่
เราพันธุ์ไม้สองอัน
นะครับ อาวุธของพ่อพั่วในฤดูกาลนี้เนาะพ่อพั่วเนาะ
นี่เราเห็นไหมมัดพันธุ์3
อ่า
4 5ดัง
มือใส่มือ
นะ
มือห้อง เจ็บบ่อะไร
<laughs> เอามือลองเลยเออ
ว่าเจ็บก็แสดงว่า
<laughs> แสดงว่าแข็งเออ
เรื่อง2 ปีเรียนมาเรา จนว่ามันนกแม่สิจดก็บ่คู่
อืม
บ้านมันเฮ็ดให้ฟังบ้านนี่ปัญหามันเฮ็ดมันขัดมีขัดมีหนุนเนาะ โอ้ ไปถือนกก็ปวดมือทีแรก
เลย
ว่าขึ้นยาวบ้านนี้โอ้ขึ้นมีโดนแท้ขันบ้านว่ามันคำเราลงเอาลงเมียกันหน้าว่าแต่มันดินกขนนกก็ปูด ที่หาขนอยู่นี่นกขนปูดแม่ขนแต่ว่านกบ่ได้แม่
รู้ดอกเดียว
ที่แม่นตัว นี่แต่ขนนกขนปูดแม่เอ้าโอ้
ยิน
มันโดนคนบ่ดีคันดีมันต้องฟอแล้ว
บ่ว่านกมันก็ปวดมันสิจับบ่ถือถือบ่แน่น
อืม
บ่มันที่เขาอยู่แต่ว่า ปัญหามันที่กวมแล้วตัวนี้มันที่หมุนออกเลยนี่มันบ่แข็งนี่
โอ้สูง
โอ้ยบัดเอามาเฮียนโอ้บ่ลบนกก็ปวดติมามันขันคือเก่า
อืม
โอ้แสดงว่า
แต่แบบ พ่อบัตรตั้งให้ว่าบักต้มเนี่ย <laughs> พ่อ
มันบักต้ม
บักต้ม <laughs> ต้มนี่หมายถึงว่าคนอีสานนี่ว่า
ต้มตัว ต้มเสียต้ม
เออต้มนี่หมายถึงว่าคนอีสานนี่ก็คือ
บ้านนี้
การหลอกขายนกนะครับการต้มตุ๋นนั่นเองนะพ่อบัตรใส่ชื่อว่าไงนะพ่อบัตร บอกอะไรนะ
ต้ม
บักต้ม เอาต้มไม่ต้มก็ต้องรอดูผลงาน ในหลายตัว บินเรียกเพราะว่าเอามาชมอีก
โอ้บินเรียก
เลย
ฮะ
บ่
มาเบิ่ง
อ่า
ได้ยินแต่ว่า
อ่า
เอามาเบิ่งเสืออยู่ใส่เรานี่
นี่ บุญเอาไว้
จบบ่ได้แม่เนาะมาคู่เบิ่ง
ไปแล้วเหียกแล้ว โอ้ยมันจบบ่คู่เนาะ
เออ
คู่ซะมาเบิ่งดู
โอ้
เออ
แต่ข่าวเห็นเหมือน
โหเบิ่งได้อยู่
บอกว่า
ว่าเอา
พ่อพวกก็หวงวันนี้กลัวเสียนกไป
ว่าจะเล่นปีหน้า ว่าจะเล่นปีหน้าเดี๋ยว
เอารุ่นใหญ่เจอรุ่นใหญ่ จะเป็นยังไงครับพี่น้อง
เจ้า
นกเสียงไงไม่ตัวกว้างเลย
เป็นไงเรา ต้องได้นกไหมวันนี้พ่อบัต
เดี๋ยว
เดี๋ยวต่อยคารมเนอะ
ใจเย็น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  เราก็นกทุกตัวอยู่ดิ
จะหลอกนกทุกตัวเนาะเอาให้ได้เด้อ
เอาเดี๋ยว
เอา
ยกตัวก่อนเดี๋ยว ไม่เอาตัวนี้ก็เอาตัวอื่นก็ได้
บึก
โอ้งามจริงนะ
แต่ว่างามบ่งามแล้ว ว่ามากกว่าสักว่ามันขาเงา
มาแล้วครับผมเจ้า บินเรียก
ตัวน้อย ตัวน้อยก็ยังนกกันจิบเพียงซะเนาะ
<laughs> เป็นไงพ่อบัตไม่สวยเลยยังไง
โอ้ยมันก็งามเป็นบางอย่าง
แต่ว่าปีกใกล้กันดีอยู่บัดปีกซี่กันดีอยู่ดิ
เรื่องนี้อยู่
ปีกคบกันดีอยู่
นะครับ
นะ
ตัวนี้หวงเป็นพิเศษแล้วพ่อพวกตัวนี้
ตัวนี้สิ
น้อย
เอาไว้ลองมึงเป็นพิเศษเลยนะ
ขาเนี่ยตัดออกเขานึง
คือว่าเสียคมเราลองมึง
ตัดอีกคอนึงพอดี ตัดขาออกคอนึง
ตัดขาออกก่อนหนึ่งว่ามันจะตัดได้ไง
โอ้ยสั่นก็เรียวนะ
ครับมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ
เนี่ยแต่ว่าสลับ ผสมไข่อยู่หรอว่า
สลับมันงามอยู่
นกเจ้าบินเรียก
สลับมันส่งหาอยู่
นะครับ
ตัวนี้มันบินเหียกเลย
หลายท่านก็คงได้ดูจากคลิปที่แล้วแล้วนะครับ
มันบินเหียกตัวนี้ บินเข้ามาหานกตัวมันเหียกมาเลยบินเหียกมาเลยนะ
ตัวอื่นเหียกแต่ว่าบางนี่บินมาครับพอดีก็เลยว่าบางนึงเหียก
ว้า
สังเกตนี่
เราเห็นจนว่าเจ้าของหน้าเราไปขายต้มขอใช้500 ให้300 เท่านั้น
จากแล้วบักนึงอยู่ต้นนึงบักนี่บินมาเนาะ
บ้าน
บักนี่ก็เหียกบักนี่บักนั้นเหียกบักนี่บินมากับลูกปั๊บปัดว่า
นี้ เจ้าของหน้ามาถามเราโอ้
บัก
มาต่อรอง
โอ้ยบ่จะเสียดอกกันว่าเห็น
เจ้าไป
นั่งเห็นแล้วกันเนาะ มันหลายตัวแล้วบักนึงนก ตัวนึงอยู่ต้นไม้ตัวนึงว่านกตัวเสีย
เออ เออ
บักนี่เห็นบักนี่บินมาสิใส่บักนี่บักนี่เหียกเนี่ยก็
เสียว่าบัตรตะกี้
บักนี่บินแล้วจ้าลงมาว่ามีคู่ตัวนี้
พญาพวกเนี่ยกับร่างผู้เฒ่าบ่ ตีสลับตุ๊บตุ๊บ
เห็นแต่มันใครอยู่
ขึ้น
เอาละครับ
ลงมานี่
เริ่มเสริมข้อมูลแล้วครับ
คู่เลย ลงมาคู่
กลั
การไม่บินลงมาปั๊บจับงามันก็ต้องคู่ตัวนกไหม
วไม่เป็นจริง
บ่มันเจิดลงมาแต่ว่าเจิดลงมามันติดไล่ขึ้นเจิดลงมาคู่ไอ้บ่โอ้
ก็โอ้ยมันก็ทุกตัวแล้วนก
เห็นจะเสียบ่สะบัดบ่
เกิดจับจับจับขึ้นมาบินลงมา รวบต้นมา
มันสิเข้ามาห้องต้นหา
รวบต้น
เชียนใหญ่
นกก้อนบ่
มันก็ต้องจับปั๊บมันก็ต้อง
เที่ยง
พูนน่ะ
คู่ตัวเนาะ
คู่ทั้งฟ้าพุ่นล่ะ
เว้ย เป็นว่าอะไรวะ
เออเอา
มันมาแม่นหรอกมันมาเป็นนกบินขี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ใจขาดตายใจขาดตายบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่เสียบ่เสีย
ก็สั่นแล้ว โอ้ยอันนี้ โอ้ยแต่สิเสียบ่เสียที่พอว่าเลี้ยงโอ้เห็นกับตาสมมติสมัยพุ่น
บ่ได้เห็นว่าได้ยินแต่ว่าอยู่แต่บ่เห็นกับตาวะ การเห็นนี่สิ บ่มีก็น้ำจอบเอา
เดี๋ยวนี้ คือบ่มี
เสียมุ่งไปกลางนอนแม่งเป่าแม่งนั่นแหละไปกันแม่นบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีคือว่าบ่มีพอ
กันเห็นจังซั่นบ่บ่ยอมบ่ยอมบ่
เอาพี่น้องครับ ผมไม่ไหวแล้วผมขอพักเหนื่อยก่อน
สำนอง
ครับ
เดี๋ยวบักต้มไป
ไปกี่ปี
มาฟังเสียงว่าบักต้มอยู่เนี่ย
โอ้แม่ บ่มีตัวทอมันหรอกยัยนี่
เอาแล้วครับผม
เดี๋ยวส่งมาให้เบิ่ง ใหญ่พร้อม
วันนี้เซียนใหญ่เรา จะเอาบักต้มมาอย่างนั้นนะครับ เจ้าต้ม <laughs> ไม่รู้ว่าจะต้มต่อกันหรือเปล่านะครับ <laughs> ยายพ่อบัวต้มต่อเด้อ สมตั้งชื่อว่าบักต้ม ยายเขาต้มต่อ
ต้มบักบัดบังดู
บางทีก็ใส่ถุงเขียว
อะ
ใส่ถุงเขียว
<laughs> ใส่ถุงเขียว
เดี๋ยวแตกนี่เอาไปเอาไปเอาต้มน้องบ้า
ไปฝึกฮะ
จะเอาไปนี่ไปใส่เขาไปเนี่ยไปเลยได้ละนี่แหม
เฮ้ยพันยามานะบ่
บ่หรือก็จะไปใส่อะไรใส่เหี้ยนพุ่นแล้วเนาะ
บ่บ่ข้านเอาตุ่มขึ้นมา
ตุ้มก็จะไปเอามา
ไม่รู้ว่า จะต้มจริงหรือเปล่า
เอามาคู่เอามาจดมา
เดี๋ยว มักมันโคตรจิ เอ้ยบ่ย่านนกแล้ว
มันบ่ย่านมันดีแล้วนกจังจะนกบ่ย่านอะไรกันนี่ต้มแล้วต้มเดี๋ยวพ่อว่าไปอยู่บ้านลูกไปเขากวางเขาอยู่ที่บ่ลุงของมึงอ่ะ
<laughs> อยู่ตรงนี้ไม่รุ่งใช่ไหมพ่อวัด
บ่ลุงบ่ลุง
คู่ใส่มันบ่ละมัน
นกต่อใส่นกต่อ
ไม่นกควายว่ามีตัวเดียวนี่
ตาย ว่าเนี่ยใช้นกต่อไปต่อนกเลย
พ่อพวกเอามาแค่6แดงนะครับนกตัวนี้นะครับครั้งที่แล้ว ท่านก็ได้ดูในคลิปแล้วนะครับ ทีนี้ ไม่รู้ว่าพ่อบัตร จะแบ่งไปเท่าไหร่อยู่ที่พ่อพัวว่าจะแบ่งให้พ่อบัตร
แบ่งเมื่อเกี่ยวดอกเอาไปยืมไปต่อ
500ขาดทุน100นึงแล้ว
ยืมไปต่อยืมไปต่อ
โอ้ เขาพ่อพัวขอ5แดง
ยืมไปต่อซะหรอกเงินบ่ได้หรอกกูละปีนากูละเกี่ยวเขาแล้วกูละ
<laughs> เอามาคูมันคูแน่นอนหรือเปล่า
ไปไม่ได้ไปจัดไม่ได้เลยเนี่ยจะไปไม่แรงไปฮอดเยี่ยนกันนำได้เลย
อืม
เอาลูกต้ม ต้มเอ้ย
เอาผ่ามันบ่เห็น
เอาเ
ผ่าบังมัน
เออ
เอาบ่เห็นนก
ต้มต้มต้ม
เอา
แต่มึงเก่งมึงบ่ลุงหรอกยี่นี่มึงอยู่กู
<laughs>
ลงในช่วง
ต้มเอ้ย พ่อพาไปอยู่เขากวาง
โอ้
คูหรือเปล่าครับพี่น้อง
แถวพ่อมีตำรวจคุ้มหมดเด้อมึงอ่ะ
<laughs>
สายอยู่ดี
เอาหมุนหมุนหมุนพ่อพวกหมุนมา มันไม่เห็น
อยู่นี่มีรอบพ่อเสียดิ
บอกกันนี่ บ่เห็นคือกันดิโอ้ยบอกนี่มันนกไม้เนาะ
เออเข้าใจอยู่เบิ่งเบิ่ง
โอ้เสียบเนาะ
มึงต้มเรียกปากกระแกบไปเมียงเนาะบ่ เอาไปต้ม
เอาแม่จะเอา
ขายดากูไปเนาะ
ไป
ลุ้นนะครับลุ้นในเจ้าต้มคูนะครับ
เอาไปตู้ต้มต้ม
เอาไหม
เอ้า
โอ้ยคนเราเอาเลย
เอาเอา เอาไปต้ม
โอ้คือเสียงลงเขาเสียงควายแต่ว่า
มันแม่นบ่
บ่เสียงหน่อยปานนี้ ลงนี่
สิบ่เปลี่ยนบ่
ลุง
เป็นไงว่าบัดจะต้ม
ถือต้มไก่ได้จี
ผมต้องเจออยู่
โอ้ยไงพ่อหมดแล้วไงก็มูมัน
เอาแล้วครับเริ่มโฆษณาสินค้าแล้วตอนนี้
โอ้ยก้อนแม่ซื้อไปยังไม่ว่า
โอ้ย
เอาแล้ว
มัน
ยังไง
เดี๋ยวผมต้มไปเล่นนี่ละ
เรียบร้อยใช่ไหมนี่วันนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปจัดนี่มือนี้เลยเหรอไป
เอาตัวไม่ก็ได้มันก็บัด
ครับผมก็ สรุปคลิปนะครับ วันนี้ก็ถือว่า
ก็ดีแล้ว
นะครับ ผมมาทานข้าวกันเนาะวันเนาะวันนี้เนาะแล้วก็ได้นกกลับไปด้วย
นกไปต่อ
ได้นกไปต่อหนึ่งตัว
ให้ตะวันไป
นะครับ พ่อพัวให้ไปลองดูหนึ่งตัวนะครับ ก็จะฝึกนกใหม่เนาะพ่อพัวเนาะ
ไม่มีเวลา
เอานี่คือนกใหม่นะครับ
อันนี้เป็นนกใหม่
นกอายุเท่าไหร่แล้วพ่อ ตัวนี้
ครั้งแรกติดนกกดปูด
ติดนกกระปูด
นกกระปูดข้างสองได้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
เฉลยตัวหนึ่ง
เฉลยสามเจอแล้ว
ว่าแค่สามจะเป็นยังไง
ครั้งที่สามยังไม่ออกนะครับ เป็นนกใหม่นะครับ
เป็นนกใหม่แต่มีคารมแล้วนกตัวนี้
โอเคนะครับ
นกมีคารม
ใส่ปีนี้เนาะพ่อเนาะแต่ว่านกมันได้อายุแล้ว
อายุ2 ปีแล้ว
โอ้
ปีเดียวเลย2 ปีแล้วเนี่ย
เป็นนกดงนี่ไหมที่พ่อต่อได้เนี่ยเนาะ
นกดงมาจากภูเลย
แต่แกมลงตัวเลยแกม
โอเคครับผมเอาไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องก็เช่นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผมวันนี้กับพ่อพัวป๊อปไปสวัสดีครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
พ่อผมสวัสดีครับ ว่าจะกลับแล้วนะพี่น้องนะครับเซียนใหญ่ก็ บอกว่าอยากจะมาหา นะครับพ่อจำนะครับอีก นะครับได้ไหนได้มาแล้วนะครับก็ มาหามาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับ ผมนี่ครับเจ้าของบ้าน
โทรหาบอกกันโทรหา
ครับนกก็พอมีนะครับ อ้าวพ่อแจมผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เห็นหน้ากันนานเลย ครับช่วงนี้ยุ่งเนาะพ่อแจมเนาะ
โอ้ยุ่งครับ
ทั้ง ครับ ธรรมดาครับธรรมดานะครับว่างก็ค่อยเล่นนะครับ
ครับโอ้จะมานั่งหมดเวลาให้ยังวะ
สักหน่อยสักหน่อยช่วงนี้เป็นไงนกในดงต่อยากไหมพ่อ
บ่ได้ไปจักเทื่อ ไทยฝนนี่พวก
ครับ ครับนกถ่ายขน นะโอ้พ่อพวกวันนี้ หล่อจังเลยนึกว่าสายันสัญญา
เด้บ่ใจ
ใช่เป็นหนุ่มมันจะ ขึ้น
เบอร์
โอ้งานวัดร้องเพลงแล้ว
ถ้าอยู่มีงานวัดนี่ร้องเพลงแล้วใช่ไหมไป
ว้าย เดี๋ยวนี้วัยมันก็72แล้วเนาะ ถ้าวัง40ไว้นี่ไว้
แต่ว่าคึกเหมือนเดิมไหมร่างกายยังคึกฟิตคึกเหมือนเดิมเนาะ
คึกเหมือนเดิมเหมือนวัย50
เป็นหนุ่ม
ไม่
ทั้งแทง
ไม่ใช่หมดแล้วเหรอหมดหรือยัง หมดหรือยัง
แต่นกเขาหมดแล้ว
<laughs> นกเขาหมดแล้ว
ยังจะนกเขาสายป่าสายบ้านหมดแล้ว
สายป่าอย่างเดียว
สายป่า
นกเขาอยู่บ้านนี่หมดแล้ว
นกเขาบ้านหมดแล้ว
ไปหาสองเตียง
ไม่ห่วงแล้ว
ครับ มีแต่จะตัดทิ้งแล้วใช่ไหม
ปลาเข็งใหญ่แรกกับห่อยาห่อเดียวแล้ว ห่อ
เออ
อันนี้
ว่าตั้ง
สมมติว่า
ถ้า
มันจะจมอันนี้ห่อยา อันนี้ปลาเข็งใหญ่
เออ
จมจะวิ่งเอาอะไรเอาห่อยาไม่เอาแล้วนะ มันหมดแล้ว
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 โอเคครับ
ไปเข้ากันสอ
โอ้
กันกับแม่นเนาะ
เออเห็นมันว่า
นี่นะโอ้คือนอนสบายแท้เซียนใหญ่นะไม่คิดถึงนกถึงหนูแล้ววันนี้
เจี๊ยบเดี๋ยวก็ไปแล้วแป๊บเดียว
โอ้ได้นกต่อตัวเดียวเริ่มอยู่เลยนะ
ได้ไอ้นั่นแหละ
ไอ้ต้ม
ไอ้ต้มมาแล้ว เดี๋ยวจะไอ้
ครับ
ไอ้ดี
ก็ช่วงนี้ก็นกถ่ายขนนะครับช่วงนี้เนาะพ่อจำเนาะ
ให้คน
ครับ
ใช่นกกันพ่อนกเสีย
แล้วพ่อเขายาว
ว่าเมื่อกี้ไปกินก้อยโทรหา
เนี่ย
ว่าจะโทรหา
อยู่เส
โอ้ยกินเหี้ย
หมดแล้ว
กับพวกแรงผมมากใกล้ๆนั่นก็ได้เนาะ
โอ้ยแม่เก่งไร
โทรมาก
ถ้ากินง่ายเนาะ
เดี๋ยวก่อนสาม
แม่พ่อจำตอนนี้นกเหลือกี่ตัวอะไรยังไงบ้างครับช่วงนี้
โอ้นกเหลือครับมีอะไรเนี่ย
เหลือตัวจังนุ่งเดียว
นี่หกเจ็ด ตัวนี้ซึ่งกับพ่อ
พวกนกที่เป็นลูกพ่อลูกอะไร ยังอยู่ไหม
สองเดี๋ยวนี้กำลังตีเบิ้งว่ากำลังแตก
แตกไข่
แตกไข่แม่น
อ๋อเพาะไว้ใช่ไหมครับพ่อจำเพาะ
ลองเบิ้งบัดส่ง
แต่ว่าได้ผลแล้วตอนนี้ได้ผลแล้ว
ได้ผลแล้วสองตัวได้ผลแล้ว
เออ
อันสุดหลังๆมาเนี่ยกำลังแตกอีก
ครับ
แม่นกำลังแตกเมื่อวาน เลยไปอยากไปกวนมันเลย
ซุ่มก้อนมันเลย
เนี่ยตุ่มสีกลมๆเนี่ยที่ฝากรถ
เอาไหนไปดูเอาตัวมาดูหน่อยว่านกที่พ่อแจ๋มเพาะได้นะครับจะเป็นยังไง
ออกแล้วกำลังออกเลยก็
โอ้
กำลังเงี้ยกันแต่ว่าขันนี่โป้ยเลี้ยงกันคือแม่มันละ
โอ้ไหลเลยว่ะ
เก่ง
เป็นไงสนใจไหมนกเพาะ
ก็มันก็ดีบางตัวแต่ว่าคันมันไหลเลยเนี่ยก็บ่มักแสดงคันมันไหลเลยมันต้องมีจังหวะเนี้ย
โอ้ต้องอ๋อมันต้องมีจังหวะ
มันต้องมีขยบปล่อยคารมมันต้องปล่อยเป็นจังหวะเนี้ยคันไหลเลยเนี่ยก็บอกท้ากัน มันแบบว่าไหลเลย
เพราะอะไรพ่อจึงไม่เข้าท่าเพราะว่ามัน
นกป้าว่ากล้าเขาเหยียบความหมาย มันไหลเลยแบบมันทางเลยนะ
จัดเกิน
มันจัดเกิน มันมีจังหวะใครอยู่ นะ ก็ พ่อก็บอกใครมักโอ้เป็นนก
มาแล้วครับ
ตัวได้สุดแรกของมัน
ชุดแรก
ตัวเถิกกันว่า
เจ้าเถิกเจ้าแม่เพิ่นรู้จัก
ว้าตัวนึงมาใส่บ่
อยู่ฟังทางนี้
พี่น้องมาดูครับ
เนี่ย
ชุดแรกนะครับของพ่อแจมที่ประสบความสำเร็จในการเพาะนะครับ
เจ๊กเถิกเจ๊กเมียเพิ่นรู้จักตัว
ออกแล้วข้อไปโอ้ออกกับตัวพุ่งออกตัวไม่จำ
โอ้ดิ้น
เพิ่นถือบ่ได้ถือตุ่มไก่บ่ได้เพิ่น
โอ้มันออกด่างแจ่มนั่น
อันนี้นกป่าหรือว่านกนั่นพ่อ
โอ้ยนกป่า
ตัวที่อาจารย์มาที่
โอ้
เจ้าหลงแม่
ครับ
ที่หลงเหยียบที่ว่าผม
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้สองได้สอง
โอ้ได้สองตัวแล้ว
แอบว่างหลังๆแล้วก็เลย
ครับ
ได้สองเลยพักเลย
อืม
เสียงของตัวนี้
ครับ
ใส่ขนลังอักหลักเป็น
ครับตอนนั้นมามันก็จัดเก่งแล้วตอนนั้น
แม่นแต่บ่ทันเหยียบตรงนั้น
ครับ
บ่ทันหอดขวบนะ
ตอนนี้ถึงแล้ว
โอ้ยมันออกด่างก็จำได้ไหมมันจำมันออกด่างก็นี่
แม่นออกดังออกดังสองเนี่ยเขาเทียบเบิ่งมือนึงแล้วก็เลยปล่อยใส่เลย
ครับพ่อแจมตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
อ๋อ
ใหญ่ก็ปะคูมัน
ตัวนี้เป็นนกตัวใหญ่
มันก็เป็นนกเถิกกันว่า
ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเล็ก
มันออกปีกด่างตัวนี่
ครับ
โอ้ด่างเส้นหนึ่ง
ครับเหมือนแม่เขาเลยเนาะ
มันในแม่นี่
ครับ
คันเสียงเขาลงขึ้นแม่นี่
ก็ล่มครับ
โอ้ยมันไหลเลย
ยังหอยเขาเป็นนกตัวใด
ตัวนี้แหละพ่อมันขันใช่ไหมไหลเหมือนกันไหลเหมือนนก
คือตัวแม่มัน
อืม
แม่มันกับนกลูกพ่อมันก็ใส่ขันอยู่แล้วเนาะ
ครับ แต่ว่าพ่อเขาเป็นนกป่า
นกป่า
ป่าร้อย
ป่าลอยนะครับอยู่เลยนี่
ครับ
พอสุดนี่มันต่อไป
แม่น
อาศัยว่าฟังมันคู่เอาจะอ้างมาสนั่นละ
มีอ่างอยู่สองสามคำอยู่พอมัน
พอมัน
มีอ่าง
อาศัยว่าอ้าง
ครับ
มันจะมีอ่างมากันนั้นมันกันคู่กันอย่าง
เพราะว่านกยังไม่คู
แม่น
ครับ
แต่ว่าขันกำเพียขันแล้ว
ขันเหียกแล้ว
ครับหนุนเซียนใหญ่เลาะดูนกแล้วตอนนี้
ยังขาดเนาะ
ไปเนาะพ่อบัตรได้จะได้อีกตัวไหมนี่นก
เป็นในเจ้ากระดิ่งมดแดงตัวตาขึ้นไป
<laughs>
ยังวะล่ะ
เจ้ากระดิ่งนะครับ
เย่
โดนมดแดง
ใช่มันส่งไปแสบบัวสุพรรณตัวว่ามันสองสามตัว
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็ถือว่า
ใช่มันส่งไป
มา
นกต่อสิ
เยี่ยมยามถามข่าวกันอีกนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ก็เช่นเคยครับผม <laughs> ครั้งที่สองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ
ก็โรงเรียนนี่หัวฝาย
ครับครับครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับผมสำหรับผมกับพ่อพวกไปก่อนครับสวัสดีครับพ่อพวกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแจมครับผมสวัสดีครับผม
จะได้นกข้างเข้าไปเล่นนะ
อันนู้นคงเบื่อแล้วมั้งครับ
ได้ดู